ทุกสรรพสิ่งในโลก ถ้าจะให้ดีต้องมีทั้งความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่น ในสังคมและความเป็นจริงของโลกปัจจุบันนี้นะครับ เราต้องแข็งแกร่งดุจต้นไม้ใหญ่ให้ได้ และในหลาย ๆ ครั้งเราก็ต้องทำตัวโอนอ่อนผ่อนตาม ไม่ว่าลมจะกรรโชกมาแรงขนาดไหน เรายังอยู่ได้ เปรียบเสมือนการใช้รถใช้ถนนนะครับ แน่นอนว่ารถที่คุณซื้อเนี่ยคุณต้องเลือกรถที่ช่วงล่างดีๆ อยู่แล้วนะครับ ช่วงล่างดีๆ ช่วงล่าง firm ๆไม่ว่ายังไงก็ตาม การใช้รถใช้ถนน คุณจะต้องมีการโอนอ่อนผ่อนตามนะครับ ต้องมีหย่อนบ้างนะครับ ยกคันเร่งบ้างเมื่อเข้าโค้ง ยกคันเร่งบ้าง แตะเบรกบ้าง เมื่อข้างหน้าทางเป็นหลุม ทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ที่คำว่าสมดุลนะครับ เมื่อคุณสร้างสมดุลได้ระหว่างตัวคุณเองกับรถที่คุณใช้ เมื่อนั้นชีวิตคุณก็จะสมดุล